คุณเคยขายรถยนต์มือสองไหมครับ แล้วคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ตีแขวน แขวนอะไร ตอนนี้ให้ราคาเนี่ย มาเลยมาเลยล้านหนึ่งผมเอา พอไปถึงครับ 900,000 950,000อุ้ยรถมันโดนมา อุ้ยรถมันนี่มา อุ้ยรถมันนี่มา คือแขวนราคาครับสุดท้ายก็หลอกและเอาไปกดราคาให้ต่ำข้อ 2 อุ้ยโดนมา อุ้ยนู่นมา อุ้ยน็อตแกะมา อุ้ยทำสีมา แต่บอกไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีเครื่องมือวัด คุณสามารถมีเครื่องมือที่สามารถวัดเลยว่าสีแต่ละจุดหนาไม่กี่ไมครอน โครงคัสซีมีบิดมีเบี้ยวไหม เครื่องยนต์เนี่ยมีความสมบูรณ์หรือเปล่า ข้อ 3 บอกว่าจ่ายเงินทันที แต่ถึงเวลาโอ้ยรอก่อน ตีเช็คก่อน รอ7วัน รอ10วัน ติดไฟแนนซ์ยังไม่ปิดบัญชี คุณเคยเจอไหมครับ แต่วันนี้ครับ ถ้าคุณขายรถให้กับเราครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือรับเงินทันที ข้อที่ 1 ครับ ประสบการณ์ด้านการซื้อและขายรถยนต์ของผมนะครับ ประสบการณ์กว่า 20 ปี ข้อ 2 ครับ ผมเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางด้านออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Line เรามีแฟนคลับที่หนาแน่น ข้อ 3 ครับ ต้องบอกว่าในการรับซื้อของเราเนี่ย เรามีการประเมินเครื่องยนต์นะครับ ประเมินสีทั้งหมดเนี่ย ประเมินเป็นระบบดิจิตอลที่ declare มันเป็นตัวเลข และสุดท้ายครับ เมื่อคุณตัดสินใจไว้ใจ คุณจะได้รับเงินสดทันที เมื่อคุณตัดสินใจขายรถยนต์มือสองของคุณครับ เราจะเปิดราคาตลาดให้ดูเลยว่าปัจจุบันเนี่ยราคาตลาดรถยนต์มือสองขายอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นครับเราจะเอาราคาตลาดครับว่าราคาตลาดของรถรุ่นนี้นี้ขายอยู่เท่าไหร่ แล้วเราจะโชว์คุณว่าถ้าขายอยู่เท่านี้เราจะลบกี่เปอร์เซ็นต์ ความกังวลของการซื้อขายรถยนต์มือสองจะหมดไป ถ้าคุณเลือกขายรถให้กับ TNP CAR ครับ